สวัสดีครับ ผม Mr. Blue นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวหนังเรื่อง A Quiet Place Part 2 ดินแดนไร้เสียง 2 เป็นแนวสยองขวัญระทึกขวัญดราม่านะครับ กำกับโดยจอห์นคาซินกี้นะครับ ซึ่งเคยมีผลงานอย่าง The Hall และ A Quiet Place ภาคแรกนะครับ หลังจากภาคแรกประสบความสำเร็จทั้งรายได้และเสียงวิจารณ์ ภาคต่อถูกประกาศสร้างขึ้นมาทันที ตอนดูภาคแรกผมชอบมากเลยนะ หนังประสบความสำเร็จกับการนำเสนอไอเดียความเงียบให้คนดูลุ้นตื่นเต้นที่ไม่กล้าแม้จะขยับตัว มาภาค 2 ผมตื่นเต้นและกังวลว่าจะเล่าและขยายยังไงต่อ เพราะภาคแรกจบดีแล้วแถมแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาไม่ได้จะสร้างภาคต่ออยู่แล้วครับ หลังดูภาค 2 จบนะครับผมชอบเหมือนเดิมนะ ไม่ก่อยจากภาคแรกเลย การเดินทางอันเงียบสงบและเอาตัวรอดของครอบครัวแอบบอตยังดำเนินต่อไป หวังลึกๆว่าจะเจอผู้รอดชีวิต ภาคนี้เปิดมาให้เห็นจุดเริ่มต้นช่วงก่อนที่สิ่งประหลาดจากต่างดาวจะบุกมายังโลก ซึ่งนำเสนอออกมาได้ดีนะลุ้นแบบหนังภัยพิบัติเลย เพราะมากระทันหันมาก และได้เข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ในส่วนความเงียบนะครับ ยังทำให้ผมตกใจตื่นเต้นและลุ้นเหมือนเดิมนะ แต่บางฉากอะใส่ sound มากไปหน่อยไงทำให้ลดความตื่นเต้นลงไปบ้าง เพราะว่าบางฉากเนี่ยถ้าลด sound ดนตรีประกอบนิดนึงนะ ฉากนั้นจะดีมากครับ ส่วนเนื้อเรื่องนะครับนำเสนอออกมาได้ดีนะ โดยเฉพาะความรักและความใจสู้ของเอเวอเรนแอบบอตที่ต้องดูแลลูกทั้งสองและทารกอีกหนึ่ง กับอันตรายที่อาจจะมาได้ทุกเมื่อ สถานการณ์ในเรื่องเนี่ยทำให้ผมลุ้นเหมือนเดิมนะ แถมยังได้เห็นการพัฒนาของตัวละครอีกด้วย ซึ่งเป็นส่วนที่ผมประทับใจที่สุดในเรื่องครับคิลเลียนเมอร์ฟี่เนี่ยนักแสดงที่ผมชอบมาเล่นในภาคนี้ด้วยนะ ผมว่าพี่แกดูโทรมไปหน่อย แต่เข้ากับบทบาทพ่อที่สูญเสียครอบครัวและคิดลบไม่อยากจะช่วยใครดี ภาคนี้สามารถขยายเรื่องราวออกมาได้สนุกตื่นเต้นเหมือนเดิม และสามารถปูไปภาค 3 ได้อย่างดี ถึงหนังจะไม่สดใหม่ หรือมีฉากพีคเหมือนภาคแรกก็ตามครับ สรุปนะครับทำได้ดีคงเส้นคงวามากเลยนะสำหรับผมเนี่ยลบอาถรรพ์หนังภาคต่อไปได้เลย เห็นถึงความตั้งใจของทีมงานผู้กำกับและคนเขียนบทเลย คุณภาพงานไม่ลดลงนะ เราดูภาค 3 เลยครับ ถ้าชอบภาคแรกเนี่ย ภาค 2 ไม่ผิดหวังแน่นอน ถึงรอบฉายจะน้อย แต่ถ้ายังหาดูในโรงได้ ผมแนะนำนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวหนังในวันนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr. Blue Review กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนิยายดีเว็บเด็กดีด้วยนะพรุ่งนี้มีนิยายเรื่องสั้นลงให้อ่านนะครับ สวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？